ชอช้างนอหนูสระอียอยักษ์
เลขส่ง
สวัสดีค่ะ
ป้อนเลขพัสดุอ่ะดูข้างล่างใช่ปะเลขพัสดุอ่ะเจ็ดอะไร
เจ็ดสองเจ็ด
เจ็ดสองเจ็ด
สวัสดีค่ะ
สองสองศูนย์
พี่อุ้ย ไฟส่งของไปให้แล้วนะ
สอง
ติดไลฟ์ของหนูใช่ไหม
ศูนย์สามเก้า
ส่งเสื้อไป
เก้า
หนึ่งห้าหนึ่ง
ส่งเสื้อไปด้วย
อืมนี่นะ
สวัสดีค่ะ ทำไมวันนี้มาเร็วมาไลฟ์ทักทายแต่ว่าไม่มีของ เหนื่อยอ่ะ เลยเบรกนิดนึงนะคะ รู้สึกไม่ค่อยสบาย ก็เลยเบรกนิดนึง แต่ว่าวันนี้เดี๋ยวจะไปอัดรายการค่ะ จะไปอัดร้องข้ามกำพิง วันนี้ไปอัดร้องข้ามกำพิง ดูสิหน้าเป็นผดด้วยเนี่ย หน้าไฟเป็นผดด้วย ทำอะไรกันอยู่คะกำลังเห่อลิปมันกำลังเห่อลิปมัน ฮัลโหลน้องเคียก วันนี้มาไลฟ์แบบ say hello เล่นๆ มา say hello เล่นๆกันนะคะ ทำอะไรกันบ้างวันนี้ ทำอะไรกันบ้างคะ ไม่มีของในตุก้านะ ไม่ได้ทำน้ำพริกด้วยเพราะเหนื่อย ไฟต้องพักแล้ว เพราะว่าไฟเหมือนแบบแพ้ แพ้แบบแพ้หนักมาก แพ้ปุ่มตัวเองอะ แล้วก็ภูมิตกนะคะ หนักไปหน่อย มาทันด้วยแต่ไม่แจ้งเตือนเหมือนเดิม
นี่ปะ
เซ็งมากเลยทำไมเขาไม่แจ้งเตือน
เจ็ดสองอะไร
แล้วก็ทำน้ำพริกไม่ได้เพราะ
สามเก้าหนึ่ง
ไม่ใช่
ว่าพริกที่คั่วไว้หมดค่ะ
นี่แยกที่มือแยก
หนูต้องคั่ววันเสาร์อาทิตย์
หนึ่งห้าหนึ่ง
ก็นี่ไงหนึ่งห้าหนึ่ง
ได้น้ำพริกมาสองวันกินจะหมดแล้วอร่อยมากเลยขอบคุณค่ะ
นี่ไง
เพิ่งทานมื้อเที่ยงไปใช่ไหมคะ น้ำพริกหมูอร่อยสุดๆ ดีจุย
ร้านฝ้าย
ได้น้ำพริกแล้วนะ แต่ยังไม่ได้กินเบย ต้องกินนะน้องเคียกนะ ของมันแซ่บ
ตรงนี้
วันนี้มาไลฟ์พูดคุยกันเล่นๆนะคะ
แสดงว่ามันมีเลขพัสดุอยู่ตรงนี้เลขแท็ก
พูดคุยกันเล่นๆก่อนจะไปอัดรายการ
เลขแท็กแท็ก
วันนี้น่าจะอัดเสร็จนั่นแหละ
ดูดูที่แกเลขที่บอกอะ
ตีหนึ่งอะ
จะได้จำ
ตีหนึ่งตีสองอะ
อัน
คิดว่านะ
ตรง
แล้ววันนี้ก็ไม่ได้ทำน้ำพริก
มันมีข้างล่าง
กุ้งยังไม่มาส่ง
เออเข้าใจไหม เวลามา search เนี่ยดูตรงนี้พัสดุ
กุ้งไม่มา
หมายเลข
พริกเบิด
วันวันที่คำสั่งซื้อแล้วก็ทั้งหมดแล้วก็วันที่
พริกมีแต่ว่ายังไม่ได้คั่วค่ะ ต้องมาคั่วพรุ่งนี้ ผู้ติดเสด็จพ่อ
อืมเนี่ยตรงเนี้ย จัดส่งไม่สำเร็จเนี่ย
แม่ชอบน้ำพริกมากค่ะ ไว้จะสั่งอีกขอบคุณนะคะ
โอเคดู
เดี๋ยวจะโชว์ซอง อันนี้เอาไว้ใส่พริก พริกคั่ว พริกป่นเองนะคะ แล้วก็มีซองมะขามคลุก กล้องไม่มัวแล้ว เช็ดแล้ว ทักทายค่ะน้องแอร์ สั่งมารอบที่แล้วหมดแล้วอยากลองแบบเผ็ดค่ะ ได้เลยรอบที่แล้วสั่งเป็นตัวกุ้งไปใช่ไหมคะที่เป็นเผ็ดกลาง วันนี้ไม่ได้ทำเพราะว่าเอ่อกุ้งยังมาไม่ถึง สั่งมาจากใต้นะคะ แล้วก็เอ่อพริก หมด พริกไม่ได้คั่วเหลือแต่พริกไม่คั่วค่ะ น้ำพริกทานแล้วอร่อยมากๆครับ สั่งเพิ่มแน่นอนขอบคุณค่ะ อ๋อสั่งน้ำพริกเผาบวกเห็ดไปจะเป็นตัวตัวที่ไม่ค่อยเผ็ดแล้วก็มีอมหวานหน่อยๆอืม
เขาสั่งตั้งแต่วันไหน
วันนี้มาคุยกันเล่นๆนะ
มาแล้ว
เราซื้อตั้งแต่วันที่ยี่สิบหกเลยเหรอ
แล้ววันเนี้ย
อืมมาเล่าแต่วันที่ยี่สิบหก
พีริม เอ็ม ยู ที แต่ปุยอยู่ Workpoint อยากดูมาก อยากดูมากวันที่ยี่สิบเขาเริ่มกันกี่โมงมีใครรู้ไหมคะ วันที่ยี่สิบที่เป็นรอบชิงอะ ลุ้นน่ะ ระทึกมาก น้ำพริกของน้องก็หมดเกลี้ยงแล้วครับ อุ้ยเดี๋ยวจะรีบทำเบย เดี๋ยวจะรีบทำเบย แต่จริงๆก็แทบไม่ได้เบรกเลยค่ะ น้ำพริกเผาผัดข้าวอร่อยมาก ดีจุย ดีจุย วันนี้มาพูดคุยกันเล่นๆ โดนกล่องบาดด้วยค่ะ กล่องเนี้ย เนี่ย ที่ติดเนี่ย โดนกล่องบาด แผลทั้งตัว ปุย แผลเต็มตัว ปุยแผลเต็มตัวไปหมด ทำงานกันอยู่ใช่ไหมคะตอนนี้ ทำงานกันอยู่ ปุยไงพีล่าสุดเขินแทน อ๋อ ตอนที่พี่พี่ตามมาหอมหัวใหญ่ใช่ไหม เขินตอนพี่ตามหอมหัวใหญ่ใช่ไหม <laughs> อ๋อพักเที่ยง เออใช่ตอนนี้มัน กำลังจะบ่ายโมง ใช่เลย <laughs> ขอบคุณค่ะ ขอบคุณค่ะ ไลฟ์กันเล่นๆเนาะมันพยายามจะไลฟ์แบบเยอะๆ สนุกสนุกคือเดี๋ยวจะไปพักไปทำงานแล้วได้เลยน้องเคียก หนูยังไม่ได้พักเลยโอ้เหมือนกันเลยลูก เหมือนกันเลย อันนี้หนักแล้ว ร่างกายฟ้องว่าต้องพัก ร่างกายฟ้องว่าพักก่อน พักก่อน เอ็ม ยู ที เชียร์ใครกันบ้างอะ เอ็ม ยู ที เชียร์ใครกันบ้าง ลุ้นมากเลยนะปีนี้เราเมื่อคืนไปนั่งดูแบบ ดูที่หมอดูหลายๆคนเปิดไพ่เนาะ อ๋อไม่ได้ดูเหรอเคียกอุ้ยปีนี้สนุกนะ ปีนี้ลุ้นนะหมอดูเขาจะเปิดไพ่ใช่ไหมว่าแบบ ดวงใครมาอะไรเงี้ยโอ้โห อยากดูมากรอบวันนี้พีริม แต่ไปอยู่ร้องข้ามกำแพงค่ะ น่าจะเสร็จดึกมากเลยอะไม่ได้ดูหรอก อ๋อน้องเด็กแกรนนี่ดูทุกเวที แกรนก็ดู น้องฝ้ายเหม่งสวย เหม่งเยอะมากเลยอ๋อแอร์ก็ไม่ได้ดูเหรอ แหมแอนโท คนโคราชบ้านเอง ติดคืนแล้วปะ
ใช่ครับ
ปิดไว้เฉยๆเหรอ
ส่งผิด
เหรอ เขาส่งมาให้เราผิดเหรอ
อืม ส่งผิดรุ่นนะ
เหรอ โถถัง กระมังหม้อ เหนื่อยแล้วเดี๋ยวไปติดนางงามเพราะเราไม่เป็นคนใจอ่อนไง เราเป็นคนใจง่ายใช่ไหม ฮะ เคียก เคียกเป็นคนใจง่ายใช่ไหม คนใจง่าย แวะเข้ามาทักทายขำๆไม่มีอะไร ง่วง เหมือนนอนเท่าไหร่ก็ไม่อิ่มสักทีรักพี่ฟ้าคนเดียว
สามหนึ่ง
โป๊ะ เดี๋ยวประจานนะ
เจ็ด
เดี๋ยวประจานนะอู้นะ นะ
หนึ่ง
ประจานนะ ประจานหนักๆนะ อืม เขามีหัวหน้าแก๊งอะไรเห็นไหม
ทำไมทำอะไรอ่ะ
มีไลน์ โอ เอ เพิ่มมาสามคน
เออเดี๋ยวหนูมามา เดี๋ยวปริ้นอันนี้หน่อย
อื
อ๋อที่อยู่ใช่ไหมได้เดี๋ยวพี่ตามส่งเข้ามาเลยแล้วก็รับ
ม อืมโอ้ย อืม เคียกเอ้ย อืม อยากจะหึม อยากจะหึมหึมหึม วันนี้ไปอยู่หน้ากำแพง วันนี้ไปอยู่หน้ากำแพงกับพระพิง
อันนี้ใบกำกับภาษีนะ
ไปอยู่หน้ากำแพงกับพระพิงลำพระเพิง นะคะ เทปสุดท้ายเลยวันนี้ คุยจะลืมตาอยู่รอดจนจบไหมเนี่ย <laughs> ไปอยู่หน้ากำแพงกับพระพิงลำพระเพิง แม่ไลฟ์ยาววันไหนนะเออมันจะมียี่สิบแปดถึงสามสิบเอ็ดเลย ยี่สิบแปดถึงสามสิบเอ็ดเลย แล้วก็ยี่สิบเจ็ดอาจจะไปไลฟ์กับแก้มบุ๋ม
อันเนี้ย
ยังไม่ชัวร์
ตู้เย็นหน้าไม่มีของเลยเนาะ
ไม่มีของแล้วค่ะมีแค่ข้างหลัง
อื ม
หนูบอกให้ผู้หญิงนะนับของทั้งหมดหน่อยว่าเหลืออะไรเท่าไหร่ยังไง
อือ อือ
เดี๋ยวหนูให้แกเอาของมาให้
อู้เอ้ย
ให้นับ
<laughs> อู้รักพี่มากี่ปีแล้ว
เขาเขาจะนับถูกใช่ไหม
เขาบอกเขาเคยอยู่สต็อกแบบนับเช็คของตอนที่อยู่ดีซี
อืมให้เขานับมาให้หมดเลย
เปิดไลฟ์นะอยากทักทาย แต่ก็นึกเรื่องจะคุยไม่ออก โถถังกระมังหม้อ สิบเจ็ดปีไหมนะโอ้ยผู้เฒ่า ไม่แก่ได้ไงใช่ไหม ไม่แก่ได้ไงอ่ะ ใช่ไหม ยมมาก ถ้าคนเหนือเขาจะเข้าใจยม ตอนแรกก็ไม่เข้าใจคำว่ายมนะ ตอนนี้เข้าใจแล้ว ไอ้ยมแล้วก็นึกถึงแต่มะยม ขอบพระคุณทุกท่านที่กดติดตามใหม่ด้วยนะคะ ขอบพระคุณนะคะ เท่าอายุ เอ เอฟ เลยอะ กี่ปีแล้ว โอ้โห ตอนนั้นปีห้าหนึ่งใช่ป่ะ เดี๋ยวลบก่อนใช้เครื่องคิดเลขก่อนนะ ตอนนี้ปีหกหก สิบห้าปี สิบห้าปี ใช่ป่ะ เอ เอฟ มันปีห้าหนึ่ง อิ่มแล้วง่วงจังเลย มาคุยกันจะได้ไม่ง่วง จะได้ไม่ง่วง สิบห้าใช่ไหม มันปีห้าหนึ่งนะโอ้ ปีนี้หกหกไง เนี่ย สิบห้าปี เวลางานง่วงง่วง <laughs> เป็นธรรมดาค่ะ เวลางานเราจะง่วง นี่ก็ง่วงเหมือนกัน อย่างง่วงนี่ง่วงแบบมันเหมือนนอนแบบนอนไม่ค่อยพอ อดนอนสะสม อดนอนสะสม
แล้วพี่พิมพ์นะทั้งหมดเลยนะ ค่ะ
เดี๋ยววันนี้ตอนไปถึงที่ทำงานอาจจะไลฟ์เล่นๆอีก อาจจะไลฟ์เล่นๆ โอ้แต่สิ้นเดือนนี้เจอกันของจุกๆนะ มีของอย่างอื่นด้วย พี่ฝ้ายจำได้ไหมเราไปเจอที่เกาหลีพี่ฝ้ายสวยมากปลื้มมากค่ะติดตามค่ะ น้องลูกบัวเหรอ เราเจอกันที่เกาหลี เดือนไหนนะ
โอ้ลืมสั่งข้าว
เดือนมีนาปะคะ รักกันปานจะแหกจุดจุดจุด
ก็ยังไม่ได้กินข้าวใช่ไหมวันนี้
ยังเลย
<laughs> ดูนี่เหมือน
พี่ลืมสั่งข้าว
ดูนี่เหมือนจะอ้วนสวย อยากเห็นตัวเป็นๆมาสุพรรณเมื่อไหร่บอกนะ
ปุยลืมสั่งข้าวนะ
ได้เลยค่ะ
ปุย
จ้ะ
ปุยลืมสั่งข้าวให้พนักงาน
โอ้ เออว่ะ
ไหนกดสั่งให้
บอถามได้ไหม เออ เอาของปุยโอนนะ นานแล้วค่ะ อ๋อ นานแล้ว น่าจะปีที่แล้วใช่ไหมคะ น่าจะปีที่แล้วเขากินอะไรกันน่ะ
ไม่รู้ว่าไอ้เลือกให้นะก๋วยเตี๋ยวอะ
ได้
อ๋อ
ก๋วยเตี๋ยวมาโลด
ดูสิ ขนาดอยู่กัน มี มีเคียกกับแอร์นี่เล่นกดหัวใจกันใช่ไหม ก่อนไปทำงาน เข้ามาแป๊บเดียวแหละ ไม่นานหรอกมาทักทายเล่นๆนะคะ มาทักทายเล่นๆ พี่ปุยเหนือน้ำพริกส่งไปให้ป้าที่ออสติดใจกันใหญ่จะให้ส่งไปอีก แต่ค่าส่งก็แพง อู้ ค่าส่งไปออสเตรเลียใช่ไหมคะ ถึงพันไหมอ่ะ ค่าส่งแพงเนาะ เวลาส่งมันต้องส่งแบบมีอย่างอื่นไปด้วยอะค่ะ ถึงจะคุ้มเนาะ ที่รูปคู่กันที่ล็อบบี้โรงแรมค่ะ โอ้ยดีใจเลยเข้ามาทักทายกันด้วย เอ เอฟ สี่ปีห้าศูนย์แล้วก็สิบหกปี แห่งความหลัง ทั้งรักทั้งชังทั้งหวานและขมขื่น น้ำพริกไม่มีแล้วเหรอคะพี่ ใช่ค่ะ ตอนนี้หมด ตอนนี้หมด เดี๋ยวจะทำใหม่ น่าจะได้ทำวันจันทร์นะคะ แม่ค้าใกล้ตุย เมื่อวานไปหาหมอมาด้วย หมอบอกต้องพักค่ะอย่างเงี้ย ไม่ชังอย่างเดียวหรอกรักอย่างเดียว อุ้ยดีใจนะเนี่ย อยู่กันนานจนเคียกจะออกเรือนแล้วเห็นไหม พี่ปุยส่งต่างประเทศไหมคะ คือจริงๆก็ส่งได้ค่ะ แต่ว่าส่วนใหญ่ลูกค้าจะซื้อไปค่ะ แล้วก็ส่งเอง เพราะว่าจะได้ไปรวมกับอย่างอื่นมันจะได้คุ้ม ถ้าส่งแต่น้ำพริกไปนะ ไฟว่าไม่คุ้ม อืม ค่าส่งมันแพงอะ ออกเรือนแล้วนะ มีลูกเลยนะอู มีลูกเลยนะ มีก่อนพี่เลย รอดูหลาน ขอให้หลานผมเยอะๆนะลูก <laughs> ขอให้หลานผมเยอะๆนะ ไม่หรอ ไม่เอาหรอ ไม่อยากมีลูกหรอ ยิ้มหน่อยพี่ฝ้าย สภาพนี่อยากตื่นมากเลยมันไม่ยอมตื่น เขาใส่ เดี๋ยวจะมี เขาใส่เอฟเฟกต์กันตรงไหนอะ โอ้ นี่ไง เอฟเฟกต์ โอ้โห จบเลย ชีวิต อืม อืม เป็นอย่างนี้เลยเหรอ จริงเหรอ มันจะเป็นอย่างนี้เลยเหรอ อือหือ โอ้โห อืม ช่วยเลี้ยงไหม ถ้ามีช่วยสิ โอ้โห เออ ทำใจไว้เลยยังไงก็ต้องเป็นอย่างนี้อะเนาะ เออ ดูหน้าตัวเองไว้มันเป็นอย่างนี้แหละ ปุยเอ้ย หน้ามันจะเป็นอย่างนี้แหละ เดี๋ยวหาเอฟเฟกต์อื่นก่อน โอ้โห โอ้โห งาม โอ้โห โอ้โห นี่ก็งาม งามแฮง ป้าโถ ไปงานแต่งให้ได้ก่อนนะ มานะ มานะ ได้เลย ได้เลยเด็กหญิง น้ำพริกเพิ่งมาถึงเลยค่ะ แต่ไม่อยู่บ้านเดี๋ยวกลับไปจะรีบไปลอง เย่ได้เลยค่ะ ได้เลยค่ะ โห เอฟเฟกต์นี้มันแบบเนาะ ป๊าด ดู ปะโถ งามแฮง ปงซะเถอะ แม่จำเนียน <laughs> แม่จำเนียน เจ้าจงปลงซะเถอะ ไกลนะมาเป็นอยู่ไหนนะ อยู่ไหนนะ อู้จัดที่ไหนนะ ตจวเหรอ ตอนแรกพี่ไม่ได้อ่าน พี่คิดว่าอยู่ในกรุงเทพ จัดที่ไหนอ่ะ ที่ใต้เหรอ ขอบคุณครับน้องจอบกดหัวใจให้ด้วย ใต้ไหนอีก จ้าหวยจำไม่ได้หวยจัดอยู่ไหนเนี่ย มากดหัวใจให้พี่สาวครับ ขอบคุณครับน้องจ๊อบ ขอบคุณครับ โอ้เอฟเฟกต์นี้มันสวยเกินจริงเนาะ ป้าดโถ คืองามแฮงแท้ คืองามแฮง นี่เพิ่งสระผมอีกแล้วค่ะ คืองามแฮงแท้ เอฟเฟกต์เนี่ย เราก็มาทักทายกันเล่นๆระหว่างที่ เอาลพบุรีค่ะซีสอ๋อ เคียก เคียกก็ต้องไปจัดลพบุรีสิเนาะ ลืมไปเนาะ กลับบ้านเนาะ เออ หัวหน้าแก๊งลิงอยู่นี่เด้อนี่ แม่นบ่ หัวหน้าแก๊งลิงอยู่นี่ เขาต้องไปจัดลพบุรี ถักเปียเล่นแล้ว เดี๋ยวตอนสิ้นเดือนนี้ไลฟ์แบบจุกๆนะทุกคน สวัสดีค่ะ พี่เกศสุดา สวัสดีค่ะ พักกลางวันอยู่ใช่ไหมคะ พักกลางวันอยู่ใช่ไหมคะ เวลาไลฟ์เราใช้เอฟเฟกต์นี้ก็เขินนะ ตัวจริงกับในจอไม่เหมือนกันอย่างเงี้ยเนาะ ใช่ค่ะ อ๋อ มีกิจกรรม บริษัทมีกิจกรรม เราก็คุยกันเล่นๆหัวๆไปเนาะ เดี๋ยวอีกสักสิบนาทีเราค่อยไป แยกย้ายกันไปทำงาน เดี๋ยวไฟก็จะเดินทางไปเวิร์กพอยต์ ตัวจริงพี่ปุยสวยมากครับ แต่ผมยังไม่เคยเจอนะ <laughs> โอ้ย เดี๋ยวเจออาจจะเปลี่ยนคำพูดก็ได้นะ ตัวจริงอาจจะไม่ดีเหมือนในกล้องเลยก็ได้นะ ตัวจริงก็จะสภาพ ไม่ไปได้ไหมเบื่อหัวหน้า <laughs> อย่าเบื่อเขาลูก รักเขาเยอะๆลูก เขาจะได้รักเรา รักเขาเยอะๆ เมตตาเขาเยอะๆ รักเขาเยอะๆ เขาจะได้รักเรา นี่ ได้ทรงใหม่ละ เมื่อวานกินมะขามคุกตัวเอง โอ้ยแซ่บ เผ็ดเผ็ด กำลังคิดอยู่ว่าจะทำเผ็ดแบบนั้น หรือว่าจะเอาเบาลงดีกลัวคุณกินไม่ได้ พี่ฝ้ายรับสมัครพนักงานไหมคะ ไอ้ยา มาจริงหรือเปล่าน่ะ ไม่ใช่ทำสองวันร้องไห้เลยนะ มันร้อนเด้อ หนูอยากทานเผ็ดใช่ไหม นี่ล่าสุดที่ทำก็คือเผ็ดเผ็ด มันจะไม่ได้หวานฉ่ำนะคะ มันจะมีแบบเผ็ดเค็ม เผ็ดเค็ม เผ็ดเค็มหวาน กำลังงาม กินแล้วหยุดไม่ได้ แต่เผ็ด คำแรกไม่เผ็ด คำต่อไปเผ็ด หนูอยากทานเผ็ด นี่ก็มีแพ็คของเพิ่มนิดนึงนะคะ บางบ้านยังพอมีอยู่เล็กน้อย เราก็ต้องเอาไปใส่ไว้แต่ละแพลตฟอร์ม แต่บ้านนี้หมด นี่ว่าจะทำคลิปแปะบ้างค่ะ ยังไม่ได้ทำคลิปสักที ไม่มีเวลาถ่ายคลิป แต่เวลาไลฟ์มันง่ายกว่านะ จะเอาพริกไปโรยหัวหน้า <laughs> หยอก ใจร้าย น้องแอร์กิน กินมังแล้วน้ำหนักลงไหมลูก น้ำหนักลงไหม หรือว่าหนู หนูลงเพราะหนูไม่มีอะไรกินหรือว่า กินมังแล้วลง ฮะ จริงเหรอ หนูกินอะไรบ้างเนี่ย ทำไมลงขนาดนั้นน่ะ กี่เดือนแล้วนะ ทำไมลงเยอะขนาดนั้นน่ะ หนูไม่กินหรือเปล่า เหลืออะไรเนี่ยตัวเนี่ย เหลืออะไรบ้างเนี่ยตัวแล้วอ่ะ ปะโถ ลงสิบสองโลแม่ ลงเยอะมากเลย นี่ก่อนจะลงแต่ละโลยากเย็น อ๋อแต่มีเป็นคนที่แบบไม่ไม่ลงไม่ต้องน้ำหนักไม่ต้องเยอะ แต่ถ้าแบบลงแล้วตัวจะลง กินครับ แต่หนูได้กินแล้วจะอ้วก อ๋อ หนูก็กินแต่ไข่อย่างงี้ใช่ไหม ไข่ข้าวเต้าหู้ ประมาณนี้เนาะ ใช่พอกินไปสักพักหนึ่งเราก็จะเหม็น เหม็นพวกเนื้อสัตว์อะไรอย่างเงี้ย อืม นี่มีกินแค่เดือนเดียว หนึ่งเดือนเท่านั้น ทำไมยิ่งไลฟ์ยิ่งง่วงเนี่ย โอ้ชีวิต ไม่ใช่ครับ เดี๋ยวจะสั่งเห็ดเพิ่ม โอ้ยขอบคุณนะคะ กดใจหมื่นหนึ่งจะไปทำงานแล้วอาปากดหมื่นหนึ่ง กดกัน นี่กดด้วยนะเนี่ย กดด้วย อ๋อหมื่นไว้ๆนี่ เล่นกันอยู่สามหน่อ สวัสดีทุกคนด้วยนะคะที่อยู่ในไลฟ์นะจ๊ะ คิดถึงสุดๆเลย ไม่เจอเลย นี่ล่าสุดก็เพิ่งไปกินหมูหม้อ ไปกินร้านอ้ำมา วันนั้นไปทำบุญวัดแถวๆร้านอ้ำก็เลยแวะเลย กินซะเลย แต่เฝอนางอร่อยไงชอบ อืม เฝอนางอร่อย กินแค่เส้นเฝอก็ฟาดไปหกถาดแล้วมั้งนะ กินเยอะมาก อ๋อ เดี๋ยวก็หมื่นแล้วเนี่ย เดี๋ยวก็หมื่นแล้วเนี่ย วันนี้ในไลฟ์คนน้อยไปทำงานกันแน่เลย ไปทำงานกันแน่ๆเลย แต่ไม่เป็นไรเราจะแวะเข้ามาบ่อยๆ เราจะพยายามไลฟ์บ่อยๆ เพราะว่าเราจะเก็บคูปอง เราจะเก็บคูปองเอาไว้ให้ลูกค้าใช้ซื้อของ บอกให้มาเปิดในเมืองอยู่ค่ะ ไกลมาก เออ ใช่ เพราะว่าสาขาดอนเมืองก็ไม่ใช่อ้ำดูแล้ว เป็นหุ้นของอ้ำดูแล้ว โอ้โห เวลาเรากดไลค์เขาน่าจะสะสมแบบ เขาจะสะสมในยอดไลค์ที่อยู่หน้า หน้าโปรไฟล์ไหมอะ เวลาที่เรากดหัวใจอะ มันจะไปสะสมอยู่ตรงยอดไลค์ที่อยู่หน้าโปรไฟล์ไหมเอ่ย ถ้ามันสะสมตรงนั้นก็ดีสิเนาะ เนาะ อ๋อ ไม่สะสม เขาจะเอาแค่เฉพาะยอดที่อยู่ในคลิปเนาะ อ๋อ แล้วตรงนี้เก็บไปแล้วมัน มันก็ดีแหละเนาะ ยอดไลค์หน้าโปรคือจากในคลิป อ๋อ แต่ตรงนี้มันก็ดีใช่ไหมเวลาเรากดอะจ๊ะ เนี่ยเราก็กดเล่นกันไป แล้วน้ำหมื่นหนึ่งก็ไปละ หมื่นหนึ่งกับจอร์ดแล้ว จอร์ดหนีแล้ว จอละจอละจอละจอหนี ขนาดเข้าไลฟ์ยังแบบว่าไม่รู้จะคุยอะไร อึนยองอาเซโยมาก อึนยองอาเซโยมากเลยอะ แต่เดี๋ยวเผื่อว่าไป ถ้าสมมติไปเวิร์กพอยต์แล้วแบบ ตอน ตอนแต่งนุ่งแต่งหน้าทำผมอะ เดี๋ยวดูซิว่ามีเวลาไลฟ์ไหม ถ้ามีเวลาไลฟ์เดี๋ยวจะเข้ามาไลฟ์เล่นๆ วันนี้น้องบาบาร่าเบียร์มาแต่งหน้าให้ กดเล่นเป็นเพื่อนนะคะ ขอบคุณนะคะ พี่ พี่เน่ใช่ไหมอะ แฟนอ่านชื่อถูกไหมอะ พี่เน่หรือเปล่า ยินดีต้อนรับนะคะ แต่งหน้าไลฟ์ไปค่ะ อ่า วันนี้มีช่างหน้าช่างผม วันนี้ไม่ได้แต่งเอง วันนี้งานหนูไม่หนักมานะ โอ้ย ยม ยม ยมหลายทุกคน ขอบคุณทุกคนมากๆนะ แต่เดี๋ยวจะไปแล้วเพราะว่าคนดูน่าจะไปทำงานกันหมดแล้วล่ะ แล้วก็เผื่อว่าตอนเย็น เผื่อตอนเย็นๆ ถ้าถ้าสะดวกไฟจะไลฟ์นะ จะไลฟ์ตอนแต่งหน้าทำผมนะ วันนี้ไปเข้ารายการนะจ๊ะ ทำงานตั้งใจทำงานการทำงานให้มีความสุขนะ เดี๋ยวจะพยายามมาไลฟ์บ่อยๆ ไม่มีของก็จะเข้ามาไลฟ์เล่นนะ ไปแล้วนะบ๊ายบุย จุบจุบจับจับจุบจุบ.